สวัสดีครับพี่น้องมาได้ครับเด้อกินขนมจีนนะครับนี่ พี่เป็นเฮ็ดครับหม้อใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนครับผมมาครับกินขนมจีนครับผม ขนมจีนครับวันนี้ครับประเทศกับเขาครับ นี่ครับอันนี้คือผักเด้อพี่น้องเด้อผักเด้อครับมีถั่วมีนี่ครับกาดขาวครับพี่น้องครับ ขนมจีนครับ จานใหญ่ๆเลยพี่น้อง มาลองกินกันครับ พอดีพี่เป็นไหมาครับไหมาลองกินครับ แซ่บๆครับ นี่ครับเส้นขนมจีนครับผม มาเด้อครับเด้อพี่น้องปองปลายครับ ของร้านยายห่างครับ จานใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ ลองกินนะครับยังไม่ชิมเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ น้ำจิ้มเต็มที่แล้วครับ อร่อยครับทุกคนอร่อยนะครับ อร่อยครับ แมวพ่อแมวพี่น้องเลยเบิ่งข้างหลังนะครับ <laughs> แมวพ่อแมวครับ มาเด้อครับเด้อมาเด้อครับทุกคนครับแซ่บครับพี่น้องครับแซ่บครับ ขนมจีนครับ ที่เราทำข้างล่างกันนะครับข้างล่างตึกนะครับเอาให้มันลองกินนะครับ อร่อยครับอร่อยนะครับทุกคน อร่อยครับ คลิปนี้ไม่ตัดต่อนะครับทุกคนอร่อยคืออร่อยนะครับถ่ายยาวเลยนะครับ กินดิ น้ำยากะทินะครับทุกคนนะ วันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าวเลยนะครับผมกินนี่ก็จบแล้ว ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ขอบคุณ ที่ดูคลิปให้นะครับคลิปที่แล้วครับปังครับ คลิปที่แล้วคนดู500กว่านะครับคลิปยาวนะครับคลิป4 นาทีนะครับยอดไลค์100กว่าเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณจากใจครับ เวลาคนกินนี่แมวคือพ่อแมวนะครับพี่น้อง แต่เวลาแมวกินทุกคนบ่ได้ไปนั่งจ้องครับ โอ้ย ขอโทษขออภัยครับ โอ้ย ไม่ได้เบิ่งพี่น้อง มานั่งจ้อง ดำก็ดำ น่ารักก็ไม่น่ารัก ไปเถอะ คลิปนี้ถ่าย 5 นาทีแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางเพจนะครับพี่น้องครับ ดัชชี่ชาแนลนะครับ ฝากด้วยนะครับทุกคนนะ ฝากกระเบื้องกระชุ่มน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิจบคลิปตรงนี้ครับ อร่อยครับ แซ่บครับพี่น้องครับ สวัสดีนะครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ ลาไปแล้วครับ แซ่บๆ ครับผม